ศึกล่าฝันในครั้งนี้นะครับก็จะมีนักมวยหญิงทีมชาติสากลสมัครเล่นของทีมไทยนะครับเพชรจีจ้าปัจจุบันนี้ก็ กำลังจะ หันเห ไปเอาดีทางมวยอาชีพนะครับซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์แรกของเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับก็เชื่อว่าเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาแฟนหมัดมวยก็คงจะรู้จักดีนะครับก็ขอเชิญแฟนมวยนะครับได้ติดตามชมกันทาง เฟซบุ๊ก ทางการไลฟ์สดนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นล่าฝันนะครับโดยการจัดของทีมงาน kiatkreerin โปรโมชั่นดรเอกรัตน์ชัยโชติช่วงนะครับ และคู่ต่อไปนะครับจะเป็นมวยหญิง สองนักชกกำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream นะครับในรุ่นฟลายเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์กำหนดสี่ยก นักชกฝ่ายแดงจากจังหวัดชลบุรีครับ เธอเก่งทั้งมวยไทยมวยสากลสมัครเล่นตอนนี้กำลังจะ turn pro ล่าฝันสู่บัลลังก์โลก จะทำได้หรือไม่ เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม คู่ต่อสู้ของเธอนะครับจากจังหวัดสระแก้วถามคนนี้ก่อนนะครับว่า turn pro นั้นจะผ่านได้หรือไม่ได้ สายพิณศิษย์อาเธอร์มวยไทย และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก็กรรมการจตุชัยจำปาหอมครับ นะครับเดี๋ยวเรามาชมการชกในยกแรก
ครับศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream นะครับ มาถึงมวยคู่ที่สี่ครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยหญิงกันบ้างครับ ทั้งคู่นี่ก็เป็น มวย ขึ้นชกมวยสากลเป็นไฟแรกทั้งคู่นะครับจับตาดูที่เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงโรงต้มนะครับเพชรจีจ้านี่ ในอดีตนี่มวยไทยนี่ มวยหญิงด้วยกันนี่หาตัวจับไม่ได้เลยนะครับจนกระทั่งไปชกมวยสากลสมัครเล่น
ครับ
มุ่งสู่โอลิมปิกอยู่พักใหญ่เลยนะครับคราวนี้กลับมาชกมวยอาชีพมวยหญิงเป็นครั้งแรกนะพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ
แต่ว่าที่ตั้งเป้าไว้ก็คือหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นการชก turn pro ครั้งแรกปล่อยน้ำหนักสบายๆนะครับ เพชรจีจ้าสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ ที่ผ่านมาตอนวัยเด็กนั้นเรียกว่าเก่งเกินตัวครับ ต้องจัดชกกับมวยชายครับโอ้โหเรียกว่าสร้างความฮือฮาเลยครับ มวยชายเจอกับมวยหญิงแต่ว่าเธอก็ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นมาไปชกมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางไอบ้าก็ให้สิทธิ์นะครับให้สิทธิ์นักมวยชกสมัครเล่นนั้นมาชกมวยสากลอาชีพได้นะครับ อาชีพไปชกสมัครเล่นได้ ฉะนั้นเส้นทางของเพชรจีจ้า ทางหนึ่งก็คือการมุ่งสู่บัลลังก์โลกกำปั้นล่าฝันสู่บัลลังก์โลกหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ไอ บี เอฟ ครับ
ครับ
นี่ครับวันนี้มาเทิร์นโปรครั้งแรก
ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับสำหรับเพชรจีจ้า ก็เป็นมวยที่กำลังได้รับการจับตาครับหลังจากที่ประกบคู่มวยมาในเพชรจีจ้ามวยหญิงนี่ก็ได้รับการจับตาเลยนะครับว่าจะได้เป็นแชมเปี้ยนโลกมวยหญิงคนต่อไปของเมืองไทยหรือเปล่าครับหลังจากที่มวยหญิงเมืองไทยนี่ หยุด stop ไปนานมากเลยนะครับเรามีมวยหญิงแชมป์โลกมวยหญิงอยู่ห้าคนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ชกไม่ไม่ไม่ได้มีแชมป์โลกมวยหญิงมาร่วมสิบปีได้ครับ สอง ครับภาพช้ายกแรกนะครับ จีจ้าครับเป็นฝ่ายเดินเลยนะครับ ยก ที่แล้ว จีจ้าก็เป็นฝ่ายเดินเรียกว่าเดินขู่เลยนะครับ เป็นมวยที่ ประสบการณ์การชกมากเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับมาดูยกที่สองครับ
ดูนะครับ
โอ้โหมีหมัดกว่า
การเปิดเกมรุกของเพชรจีจ้า ที่ผ่านมานั้นเรามีแชมป์โลกมวยหญิงก็ถือว่าหลายคนเหมือนกันนะครับอย่างอุศนากรนี่ เคยชกมวยสากลสมัครเล่นแล้วก็มาชกมวยสากลอาชีพนะครับ รวมทั้งแซมสันตอบัวมาศนะครับแล้วอีกหลายต่อหลายคนด้วยกันนะครับ
ก็มี ครับ เป็นความหวังใหม่ของมวยหญิงนะครับ หลังจากที่มวยหญิงของเรา เรียกว่าศูนย์พันไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ร่วมสิบปีได้ครับ
ตอนนี้เรา กำลัง ลุ้นและก็สร้างเพชรจีจ้าอยู่นะครับกับบัลล่าฝันสู่บัลลังก์โลกครับ ตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับแต่เธอบอกว่าจริงๆแล้วนะหนึ่งร้อยห้าก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหนึ่งร้อยห้านี่ก็ต้องซ้อมแบบรีดน้ำหนักเยอะหน่อย
ครับออก
แต่ถ้าสบายๆก็หนึ่งร้อยแปด
ออกมาได้สวยงามมากครับได้ได้รับการ เทรนมาจาก การชกสมัครเล่นด้วยนะครับทำให้การออกหมัดนั้นก็ดูสวยงามครับ เป็นฝ่ายเดินโอ้โหมีหมัด กระโดดฮุกซ้ายโอ้โหครับ แต่ละหมัดออกไปครับ สายพินเป็นฝ่ายต้อนรับเป็นฝ่ายรับหมัดของเพชรจีจ้าครับแหมวันนี้มาดุด้วยนะครับเพชรจีจ้า
รับเยอะหน่อยนะครับในช่วงนี้สายพิน
ครับ
มวยหญิงก็ชกสองนาทีนะครับชกสองนาทีพักหนึ่งนาที แล้วก็ ในการชกมวยอาชีพนั้น กำหนดทั้งหมดสิบยกนะครับแต่วันนี้ชกสี่ยกครับ มวยไทยนั้นห้ายกมวยสากลสมัครเล่นนั้นสามยก แม้แต่มวยอาชีพนั้นสิบยกครับ
ครับต้องชิงแชมป์โลกครับมวยหญิงถ้าชิงแชมป์โลกสิบยกครับ เพชรจีจ้ามาดุเหลือเกินครับวันนี้หมด ครับ ภาพช้าของยกที่แล้วนะครับยกที่สอง เพชรจีจ้าก็มีลูก ตัดลำตัวด้วยนะครับยกที่สามครับ เพชรจีจ้าจะเป็นฝ่ายเดินครับ ดุเหลือเกินครับวันนี้ยี่สิบเอ็ดปีครับยี่สิบเอ็ดปีวันนี้กำลังแกร่งเลยครับ เดินเข้ามา
ยก ยกนี้นี่เปลี่ยนการ์ดนิดนึงนะครับ ยกที่แล้ว การ์ดซ้ายออกนะครับเป็นมวยขวาครับตอนนี้ การ์ด ขวาออกบ้างครับเป็นมวยซ้ายครับสลับการ์ดไปมาครับ นี่ครับมีสเต็ปมาจากมวยสากลสมัครเล่น ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งครับของนักชกที่มา turn pro ชกอาชีพครับก็จะมีความเร็วครับ แล้วก็เติมลูกหนักเข้าไปครับเพราะว่าอาชีพนั้นจะต้องมีลูกหนักเข้ามาทดแทน มวยสมัครเล่นนั้นจะเน้นความเร็วครับ สายพิณ วันนี้โดนเยอะเหมือนกันครับพยายามจะบวกด้วยซ้ายครับ หาจังหวะตอบโต้ไม่ได้ครับเพชรจีจ้ากดดันหนัก ตัดลำตัวลูกนี้แม้ถ้าเป็นมวยสมัครเล่นก็บอกว่าต้องได้แต้มเลยครับ
ชกได้ไม่หยุดครับเพชรจีจ้าและเป็นฝ่ายเดินตลอดครับ ซ้ายมาซ้ายขวา สายพิณต้องก้มครับ กรรมการเตือนครับระวังศีรษะ จกกันใหม่ครับยกนี้เป็นยกที่สามอยู่นะครับกำหนดสี่ยก ครับ เพชรจีจ้ามีหมัดชุด ขวาลำตัวขวาครับสีข้างขวาเขาที่ชายโครง เพชรจีจ้าชกไปเรื่อยๆครับ ครับสายพิณ มวยศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นล่าฝัน The Boxing Dream ครับ คู่ที่สี่ครับ ดูภาพช้านะครับเพชรจีจ้าเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าใส่ครับแล้วก็ยิงหมัดซ้ายขวาตลอดครับ ออกมาได้รวดเร็วครับนะครับมาดูบนเวทีครับ
แม่รับเยอะครับสายพิณ เพชรจีจ้านี่ตัดเวทีซ้ายบ้างขวาบ้างครับแล้วมาเป็นชุดครับพยายามจะมาเด็ดศึกให้ได้ครับ แม่แต่ว่าสายพิณยังมีการตอบโต้ครับถ้าตอบโต้นี่กรรมการก็ยังให้โอกาสอยู่ครับโดนฮุกซ้ายโดนหมัดขวาครับเพชรจีจ้าแย่ครับหนึ่งสองสามสี่อุ้ยมาชุดใหญ่ครับ น็อกได้ไหมครับหมูตอนนี้สายพิณงนเงินไปมาครับแม่เหมือนเรือต้องมรสุมครับตอนนี้อ้าวลงไม่ลงครับพยายามจะตอบโต้อ้าวศีรษะมุดผลักออกนี่ครับกรรมการ ดูอาการแล้วนะครับให้
ครับ
ยืดตัวอีกนิดนึงนะครับ
กรรมการให้ระวังศีรษะครับ เพชรจีจ้าก็เดินเดินเข้าใส่ตลอดครับ ซ้ายก็ที่ ลำตัวครับที่ชายโครง มา สายพิณพยายามออกหมัดสู้ครับมาแต่เพชรจีจ้า เดินเข้าหาตลอดครับเปลี่ยนการ์ดมาอีกต่างหากครับ นะครับ เปลี่ยนมาซ้ายขวายิงขวาเข้าที่หน้าของสายพิณ สายพิณต้องถอยไปติดที่มุมน้ำเงินอีกครับ มาเพชรจีจ้าตั้งใจยิงขวาเข้าที่หน้าครับโอ้โหสายพิณถอยไปอีกมุมแล้วครับ มา นี่ถอยไปติดมุมครบทุกมุมแล้วครับสำหรับสายพิณ เพชรจีจ้ายังเดินเข้าหาครับยิงขวาเข้าที่ลำตัวหมดยกครับ
กลับไปยังสังเวียนสเตเดียมนายจังหวัดสมุทรปราการนะครับศึกกำปั้นสถานโลกกำปั้นล่าฝันครับโดยการจัดของทีมงาน kiatkreerin โปรโมชั่นนะครับและคู่นี้ผลการตัดสินครับระหว่างเพชรจีจ้ากับสายพิณผู้ชนะได้แก่ เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับ สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับกับเส้นทางชีวิตของเธอนะครับที่จะก้าวไปสู่บัลลังก์โลกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเพชรจีจ้าอมีคุณหรือว่าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม กับการเทิร์นโปรเป็นครั้งแรกนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนสายพิณศิษย์อาเธอร์มวยไทยนะครับติดตามครับและให้กำลังใจเธอนะครับจะก้าวสู่ฝันได้หรือไม่นะครับเอาละครับตอนนี้เราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาชมมวย